ช่วงนี้ภาวนาดูสภาวะโดยเห็นความไม่เที่ยงกายใจไป และจิตมันก็ระลึกถึงความรู้สึก และความจำตอนที่เป็นเด็ก คือสมัยเด็กเวลาเกิดทุกขเวทนาทางกาย และตอนนั้นก็พยายามดูกายโดยความเป็นวัตถุอะไรสักอย่าง ว่ามันไม่ใช่เรานะ เพื่อที่จะลืมความเจ็บปวด อันนี้จุดประสงค์นะที่จะมองว่ามันไม่ใช่ตัวเราเนี่ยก็เพื่อที่จะลืมความเจ็บปวด ก็เลยมารู้ว่าแต่ก่อนก็เคยทำมาแล้ว แต่เพราะยังไม่รู้จักการเจริญสติ ก็เลยไม่รู้ว่าสภาวะนั้นเป็นอะไร อยากถามว่าควรเอามาต่อยอดอย่างไรให้เกิดประโยชน์นะ เอ่อถ้าวัยเด็กมันคิดขึ้นมาได้เองแบบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นของเก่า ไม่ว่าจะเอ่ออยู่ๆนะนึกอยาก เอ่อเจริญสติขึ้นมาว่าเออเราอยากรู้ความเคลื่อนไหวเห็นกายเหมือนหุ่นยนต์ หรือว่าอย่างของน้องเต๋ออาจจะเหมือนกับมีความรู้สึกว่าเอ้ยกายมันไม่ใช่ตัวเรา เพราะว่าเอ่ออยากจะอยากจะให้ไอ้ทุกขเวทนาทางกายเนี่ยมันแยกออกไปเป็นต่างหากนะไม่ยึดมั่นถือมั่นไว้ว่าไอ้ความทุกข์นั้นเป็นตัวเป็นตนของเราเนี่ย หรือบางคนก็อาจจะนอนๆอยู่แล้วคิดว่าเออเนี่ยถ้าเราตายไปก็ท่าทางจะอยู่ท่านอนแบบนี้แหละมันทื่อแบบนี้แหละ เอ่อของพวกนี้เนี่ยนะส่วนใหญ่นะถ้าเกิดขึ้นในวัยเด็กเองนะมันเป็นสัญญาเก่ามันเป็นอดีตสัญญาหมายความว่าเราเคยทำอะไรแบบนั้นมาเจริญกรรมฐานในทำนองนั้นมาแล้วเคยเห็นเป็นปกติ คือเคยเห็นเป็นเป็นเป็นธรรมดานะในชีวิตก่อนนะชีวิตนี้มันก็กลับมาได้คือมาได้รูปกายแบบนี้มาได้ไอ้ความรู้สึกแบบนี้นะมันก็คุ้นคุ้นคุ้นเป็นไอ้ของที่ว่าเออเราเคยผ่านไอ้ภาวะอะไรแบบนี้มานะแล้วถ้าหากว่าเคยทำ อย่างของน้องเต๋อเนี่ยอาจจะเคยพิจารณานะในเรื่องของทุกขเวทนาทางกายกับทุกขเวทนาทางใจนะที่มันแยกกันได้แล้วพอเห็นว่านะจิตสามารถที่จะแยกออกมาจาก ความเป็นกายได้มันก็จะไม่รู้สึกรู้สาไม่ได้มีความอยากยึดมั่นถือมั่นนะครอบครองกายแล้วก็รู้สึกว่าเวทนาทางกายมันหายไปหมดได้ไอ้แบบนี้เนี่ยพอเกิดใหม่มันก็อาจจะกระตุ้นเตือนนะความทุกข์เนี่ยมันกระตุ้นเตือนให้เกิดการรับรู้แบบนั้นขึ้นมาใหม่ได้โดยไม่ต้องมีใครสอนนะแต่จะเอามาต่อยอดได้ไหมมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันหรอกนะผลคือผลนะณเวลานั้นเนี่ยมันเกิดการจำได้ขึ้นมาว่าเออ มันมันอะไรเป็นอะไรนะแล้วก็เราจะ ตั้งมุมมองทางใจไว้อย่างไรแล้วจะเกิดการเห็นอย่างไรมันมันรู้ขึ้นมาเองเป็นผลจากความเคยชินในอดีตแต่ว่าที่จะมาต่อยอดกันจริงๆเนี่ยก็ต้องมานับหนึ่งใหม่นั่นแหละนะเพื่อที่จะให้จิตเข้าที่เข้าทางเกิดความรับรู้เกิดความ เข้าอกเข้าใจ ว่าเราดูอะไรไปเพื่ออะไรเราเห็นความไม่เที่ยงไปเพื่อให้เกิดความ รู้สึกแบบไหนนะทำกันไปเป็นอย่างๆทำกันไป ตามลำดับขั้นตอนไม่ใช่ไปเก็บเกี่ยวเอาเฉพาะจุดนั้นมาภาวนาต่อมันไม่มีประโยชน์นะมันเป็นจุดคับแคบที่ทำให้เกิดการเพ่งเล็งผิดๆได้ นะจำไว้ว่าของเก่าที่เราจะเอามาใช้ประโยชน์นะคือกายนี้ใจนี้ทั้งตัวเลยทั้งแท่งนี้เลยแล้วก็ไอ้ความมีสัมมาทิฏฐินะมีใจที่จะอยากเจริญสติต่อตามแนวทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยตัวนี้แหละที่มันเป็นทุนเก่าอันเป็นที่สุดนะถ้าหากว่าเราเอาไอ้ของที่นึกว่าตัวเองเป็นกรรมฐานนึกว่าเป็นกรรมฐานที่ถูกจริตของตัวเองมาเพ่งมาพิจารณามาย้ำนะมันกลายเป็นกรรมฐานคับแคบไปมันไม่ไม่ใช่การเจริญสติปัฏฐานมันกลายไปเป็นนะผูกใจไว้กับสิ่งที่นึกว่าเป็นของดีนึกว่าเป็นของที่นะเจริญให้มากๆแล้วต่อยอดให้มากๆแล้วจะกลายเป็นมรรคผลคนส่วนใหญ่นะเข้าใจผิดนะไม่ไม่ใช่นะมันมันไม่ใช่แบบนั้นนะเอ่อถ้าหากว่าจะมีกรรมฐานเฉพาะทางที่จะทำให้บรรลุมรรคผลได้จริงๆเนี่ยอันนั้นเป็นพระญาณของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะรู้ว่าณขณะไหนนะวันไหนใครสมควรจะได้กรรมฐานแบบลัดสั้นยังไงตรงนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วก็ไม่มีใครมาให้ไอ้ทางลัดทางสั้นแบบนั้นได้อีกนะครับ ต้องทำกันทางตรงนี่แหละต้องทำกันเอาแบบที่จะได้ประกันความปลอดภัยนะก็คือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้ายังไม่พร้อมจะรู้อะไรเลยก็รู้ซะก่อนว่ากำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกถ้ายังถ้าพร้อมกว่านั้นขึ้นมานิดนึงก็รู้ว่าเออกำลังหายใจยาวอยู่หรือว่าหายใจสั้นอยู่เพื่อเห็นความไม่เที่ยงของลมหายใจให้ได้พอเห็นความไม่เที่ยงของลมหายใจได้ทุกอย่างที่มันปรากฏภายในภาวะกายใจนะก็จะสามารถปรากฏโดยความเป็นของไม่เที่ยงได้เช่นกันนี่ตรงนี้เนี่ยนะก็ต้องค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ เก็บตกทั้งฝ่ายรูปแล้วก็ฝ่ายนามนะไม่ว่าจะเป็นนะอาการทางกายจะเป็นสุขเป็นทุกข์จะเป็นอารมณ์นะสงบหรือว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านนะจะเป็นไอ้ความรับรู้ว่านี่เรากำลังจำได้อยู่เรากำลังคิดดีอยู่เรากำลังคิดชั่วอยู่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยต้องค่อยๆเก็บตกด้วยภาวะของกายของใจอันเป็นปัจจุบันนะที่ มันจะเป็นประกันว่าเราไปถึงจุดหมายปลายทางได้แน่ๆถ้าไม่งั้นนะเราไปพยายามหาทางลัดเองเนี่ยไม่มีทางหรอกที่มันจะ ได้ผลอะไรขึ้นมา แม้แต่สมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าให้อุบายลัดสั้นให้เกิดมรรคผลขึ้นมานะท่านต้องดูวันด้วยนะคือไม่ใช่ว่าให้อุบายลัดสั้นแบบเดียวกันในต่างวันแล้วมันจะได้ผลเหมือนกันนะ